เคยสงสัยกันไหมครับ ว่ากฎหมายที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากไหนกันแน่ แนวคิดเรื่องความยุติธรรมแบบไทยๆของเราเนี่ยมันก่อตัวขึ้นมายังไง วันนี้เราจะลองย้อนรอยกลับไปดูเส้นทางวิวัฒนาการของกฎหมายไทยกันค่ะ ตั้งแต่จุดกำเนิดที่ต้องบอกว่าเหลือเชื่อมากๆ ไปจนถึงประมวลกฎหมายฉบับสำคัญที่เป็นรากฐานของประเทศเราเลย คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นในห้องประชุมสภาหรือว่าในศาลนะครับ แต่จุดเริ่มต้นมันมาจากตำนานเลยครับ เขาเล่ากันว่ากฎหมายที่เที่ยงธรรมที่สุดเนี่ยไม่ได้ถูกเขียนขึ้นโดยมนุษย์ แต่เป็นสัจธรรมที่จารึกไว้บนกำแพงขอบจักรวาลนู่นเลย แล้วการจะเอากฎหมายนี้มาให้มนุษย์ใช้ได้เนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ของอุปราชผู้มีบุญบารมี ที่ต้องเหาะขึ้นไปคัดลอกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นั้นลงมา โห แค่จุดเริ่มต้นก็สุดยอดแล้วใช่ไหมครับ นี่คือการผูกเรื่องความยุติธรรมเข้ากับพลังที่มันเหนือธรรมชาติ เป็นการวางแนวคิดตั้งแต่แรกเลยว่ากฎหมายที่แท้จริงเนี่ยยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ทุกคน และคัมภีร์ที่ว่านั่นก็คือคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ครับ นี่แหละครับคือหัวใจของระบบกฎหมายไทยในสมัยโบราณเลย เป็นเหมือนหลักกฎหมายสูงสุดที่เชื่อกันว่า บริสุทธิ์ ยุติธรรม แล้วก็เป็นอมตะ ไม่ว่ากษัตริย์องค์ไหนจะปกครองแผ่นดิน กฎหมายนี้ก็จะอยู่เหนืออำนาจของพระองค์เสมอ พูดง่ายๆ ก็คือเป็นเหมือนมาตรฐานความถูกต้องของจักรวาล ที่แม้แต่พระราชาเองก็ต้องยึดถือครับ เอาละครับ เส้นทางที่เราจะสำรวจกันวันนี้จะผ่าน หก จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ เราจะเริ่มจากตำนานกฎหมายจากขอบจักรวาล ไปดูรากฐานในสมัยสุโขทัย ผ่านการปฏิรูปครั้งใหญ่ในอยุธยา แล้วมาเจาะลึกเรื่องคัมภีร์พระธรรมศาสตร์กัน จากนั้นไปดูการกำเนิดของกฎหมายตราสามดวง และปิดท้ายด้วยการมองว่าทั้งหมดนี้ทิ้งอะไรไว้ให้เราในปัจจุบันบ้าง เรามาเริ่มกันที่บทแรกเลย กฎหมายจากขอบจักรวาล แค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่า แนวคิดนี้มันเป็นการย้ำเลยว่า หลักการพื้นฐานของกฎหมายและความยุติธรรมในอดีตเนี่ยไม่ได้มาจากความคิดหรือความต้องการของมนุษย์คนใดคนหนึ่ง แต่มาจากแหล่งที่มาที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นความจริงแท้ที่อยู่คู่กับจักรวาล และเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องให้ความเคารพ เอาละครับ จากโลกของตำนาน ทีนี้เราจะก้าวเข้ามาสู่หน้าประวัติศาสตร์จริง ๆ กันแล้ว ที่อาณาจักรสุโขทัยครับ ที่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการวางระบบกฎหมายแบบเป็นรูปเป็นร่าง ซึ่งต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ๆ และแตกต่างจากยุคต่อมาอย่างสิ้นเชิงเลย สำหรับช่วงเวลาของสุโขทัยนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่การตั้งอาณาจักรประมาณปีพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด รุ่งเรืองสุดๆ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหง ก่อนที่จะถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งช่วงเวลานี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนการวางรากฐานสำคัญให้กับการปกครองของไทย ด้วยแนวคิดที่เรียบง่าย เข้าถึงง่ายและเป็นกันเองมากๆ ทีนี้แหละครับ คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลย เราจะเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนสุดๆ ระหว่างสองยุคเลยนะครับ คือในสมัยสุโขทัยเนี่ย การปกครองเป็นแบบที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เลย พ่อปกครองลูกที่มาจากศิลาจารึกนั่นแหละครับ กษัตริย์จะใกล้ชิดประชาชนมาก เหมือนพ่อกับลูกเลย ใครมีเรื่องเดือดร้อนก็ไปสั่นกระดิ่งได้เลย แต่พอตัดภาพมาที่อยุธยา โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ รูปแบบการปกครองเปลี่ยนไปหมด กษัตริย์ไม่ได้เป็นพ่ออีกแล้ว แต่กลายเป็นเทวราชา หรือสมมุติเทพไปเลยครับ มีสถานะที่สูงส่ง ห่างเหินจากประชาชน การปกครองก็ซับซ้อนขึ้น เป็นระบบราชการที่มีลำดับชั้นชัดเจน ก็เพื่อควบคุมอาณาจักรที่มันใหญ่ขึ้นนั่นเอง และการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบเทวราชานี่แหละครับ ที่นำไปสู่การปฏิรูปครั้งใหญ่ในสมัยอยุธยา เพราะว่าเมื่ออาณาจักรมันใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น ระบบการปกครองแบบเดิมๆ มันก็ใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว คือปัญหาหลักๆ เลยมันคือเรื่องของสเกลครับ การปกครองแบบพ่อปกครองลูกที่เคย work มากในรัฐเล็ก ๆ เนี่ย พออาณาจักรขยายใหญ่ขึ้น มันเริ่มมีปัญหาครับ เลยจำเป็นต้องมีการยกเครื่องระบบบริหารทั้งหมดใหม่ เพื่อรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับราชอาณาจักรครับ และผู้ที่เข้ามาพลิกโฉมการปกครองของสยามในยุคนั้นก็คือ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ในปีพศ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และทรงมองเห็นแล้วว่า มันจำเป็นต้องสร้างระบบราชการที่มีประสิทธิภาพขึ้นมา พระองค์ก็เลยริเริ่มการปฏิรูปที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเลยครับ และนี่คือภาพของการปฏิรูปนั้นครับ พระองค์ทรงจัดตั้งระบบที่เรียกว่าจตุสดมภม หรือเสาหลักสี่ต้นของการปกครองขึ้นมา ประกอบไปด้วย กรมเวียงที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในเมือง กรมวังดูแลเรื่องในวังในราชสำนัก กรมคลัง ดูแลงบประมาณ การเงิน การค้า และสุดท้าย กรมนา ดูแลเรื่องที่ดินและการเกษตร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจในตอนนั้นเลย ระบบนี้เนี่ยแหละครับ คือรากฐานของระบบราชการไทยที่ใช้กันต่อมาอีกหลายร้อยปีเลยทีเดียว เอาล่ะ พอเราเข้าใจโครงสร้างการปกครองแล้ว ทีนี้เราจะย้อนกลับไปเจาะลึกกันที่จิตวิญญาณของกฎหมายกันอีกครั้ง นั่นก็คือคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นหลักการที่อยู่เบื้องหลังกฎเกณฑ์ทั้งหมดในตอนนั้นครับ ต้องบอกว่าคัมภีร์พระธรรมศาสตร์เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่ว่าได้รับอิทธิพลมาจากคัมภีร์พระมนูธรรมศาสตร์ของอินเดียโบราณ แต่พอเข้ามาในแถบบ้านเราก็มีการปรับให้เข้ากับความเชื่อของท้องถิ่น แนวคิดหลักๆ เลยก็คือ นี่คือกฎแห่งความยุติธรรมที่เป็นอมตะ เป็นสัจธรรมที่ใครก็เปลี่ยนไม่ได้ แม้แต่ตัวกษัตริย์เองก็ต้องอยู่ภายใต้หลักการนี้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับในสมัยนั้น เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นไปอีกนะครับ เราต้องแยกกฎหมายสองแบบออกจากกันก่อน หนึ่ง คือ พระธรรมศาสตร์ อันนี้คือหลักการแห่งความยุติธรรมสูงสุด เหมือนเป็นรัฐธรรมนูญของจักรวาลเลยก็ว่าได้ กับ สอง คือ ราชศาสตร์ ซึ่งก็คือกฎหมายต่างๆ ที่พระมหากษัตริย์ออกมาเพื่อใช้บริหารบ้านเมือง ดังนั้นเนี่ย ราชศาสตร์จะต้องสอดคล้องและห้ามขัดกับหลักการของพระธรรมศาสตร์เด็ดขาด เอาละครับ การเดินทางของเรามาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งแล้ว นั่นก็คือการรวบรวมและชำระสะสางองค์ความรู้ทางกฎหมายทั้งหมดของชาติ ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันครับ คือมันมีวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เอกสารตำรากฎหมายต่างๆ เนี่ยถูกเผาทำลาย สูญหายไปเยอะมาก ส่วนที่เหลือรอดมาก็มักจะเป็นฉบับที่คัดลอกต่อๆกันมาแบบผิดๆเพี้ยนๆ ผลก็คือการบังคับใช้กฎหมาย มันไม่มีมาตรฐาน เกิดความไม่ยุติธรรมขึ้นเต็มไปหมด ด้วยเหตุนี้นี่เองครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงมีพระราชโองการโปรดเกล้า ให้รวบรวมและชำระกฎหมายเก่าแก่ทั้งหมดที่มีอยู่ทำให้มันถูกต้อง บริสุทธิ์ และเป็นมาตรฐานเดียวกันซะ แล้วทำไมถึงต้องชื่อว่ากฎหมายตราสามดวงล่ะ อ่า ที่มามันอยู่ตรงนี้เลยครับ พอชำระกฎหมายเสร็จปุ๊บ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่านี่คือฉบับจริง ฉบับทางการ ก็เลยต้องมีการประทับตรารับรองจาก สาม ตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในตอนนั้น ก็คือ ตราพระราชสีห์ของสมุหนายกที่ดูแลฝ่ายพลเรือน ตราพระคชสีห์ของสมุหกลาโหม ที่ดูแลฝ่ายทหาร และตราบัวแก้วของโกษาธิบดี ที่ดูแลการคลังและหัวเมืองชายทะเล การประทับตราทั้ง สาม ดวงนี้แหละครับ คือการยืนยันว่านี่คือกฎหมายสูงสุดของแผ่นดิน เนื้อหาในกฎหมายตราสามดวงเนี่ยต้องบอกว่าครอบคลุมกว้างขวางมากๆเลยนะครับ เขาจะแบ่งเป็นลักษณะต่างๆ รวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ลักษณะด้วยกัน อย่างเช่น ลักษณะที่ หนึ่ง ก็จะว่าด้วยเรื่องพยาน ลักษณะที่ สิบ ก็ว่าด้วยเรื่องผัวเมีย ไปจนถึงลักษณะที่ สิบแปด ว่าด้วยเรื่องทาส ซึ่งมันสะท้อนโครงสร้างสังคมในยุคนั้นได้ชัดเจนมาก ทั้งหมดนี้มันแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะสร้างระบบกฎหมายที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับสังคมในยุคนั้นเลยครับ มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่า มรดกทางความคิดและหลักการจากประวัติศาสตร์กฎหมายที่ยาวนานขนาดนี้ มันได้ส่งผลต่อระบบกฎหมายของไทยในปัจจุบันยังไงบ้าง นี่เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับว่า ระบบกฎหมายที่เกิดมาจากความเชื่อเรื่องอำนาจศักดิ์สิทธิ์และอำนาจสูงสุดของกษัตริย์เนี่ย มันสามารถสร้างและค้ำจุนหลักการความยุติธรรม ที่ทำให้คนยอมรับและปฏิบัติตามกันมาได้ยาวนานเป็นร้อยๆ ปีได้ยังไง เรื่องจริงที่น่าทึ่งก็คือ กฎหมายตราสามดวงฉบับนี้ ถูกใช้เป็นกฎหมายหลักของประเทศ ยาวนานกว่าร้อยปีเลยนะครับ จนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่ ห้า ที่มีการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ให้ทันสมัยตามแบบตะวันตก ถึงได้มีการร่างประมวลกฎหมายฉบับใหม่ขึ้นมาแทนที่ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ารากฐานความคิดเดิมๆจะหายไปทั้งหมดนะครับ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ว่าหลักการเรื่องความชอบธรรม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่ครั้งหนึ่งเคยเชื่อกันว่ามาจากสวรรค์ และถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ ทุกวันนี้มันอาจจะยังคงแฝงตัว หรือสะท้อนอยู่ในมุมมอง ในหลักปรัชญา หรือแม้กระทั่งในจิตวิญญาณของกฎหมายที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่า นั่นแหละครับ คือมรดกที่อาจจะมองไม่เห็น แต่ทรงพลัง และยังคงอยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้ครับ